ฉันจำแกได้ แกเป็นคู่ขายยียวนตานี่ แล้วแกมาทำอะไรที่เนี่ย
ก็พี่เป็นเพื่อนพี่ตาไม่ใช่เหรอครับ พี่ตาบอกว่าพี่กำลังเหงาอะ เลยส่งผมหาพี่อะ
นี่แกพูดบ้าอะไรอ่ะ แล้วที่ทำอะไร
พี่อยากให้ผมทำอะไรล่ะครับ อยากจะดื่มก่อน หรือว่าอยากจะแช่น้ำ กับผม พี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างเป็นความลับ ผมจะทำให้พี่มีความสุขเอง